5 เรื่องที่ผมตกใจมากที่สุดตอนมาไทยครั้งแรก 1 อาหารข้างทาง อันนี้ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมตกใจมากที่สุดจริงๆ เพราะว่าถึงขั้นแล้วที่ถ้าผมไม่มีข้าวราดแกงให้กิน ไม่มีร้านน้ำชง ร้านน้ำปั่นให้กินกำลังกินกาแฟปั่นอยู่นะครับ ถ้าไม่มีพวกนี้ไม่น่ารอดนะครับ ผมก็เห็นแสงอันสวยงาม แล้วผมกลับไปอยู่ในความมืดมนไม่ได้อีกต่อไป 2 ก็คือคนไทยกินอาหารด้วยกันนะครับ นอกจากแบบเทศกาลคริสต์มาสเนี่ย คนต่างชาติคนบ้านผมนะครับ เน้นการกินจานใครจานมันนะครับ แทบจะไม่กินอาหารด้วยกัน มารยาทที่โต๊ะมันก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนที่ไทย แล้วที่ไทยเราจะมีช้อนกลาง อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเท่าที่บอกเมื่อกี้คือ คนบ้านผมอะไม่ได้กินอาหารด้วยกันแบบนี้ แต่ว่าที่ไทยเขาจะเน้นโดยเฉพาะกับครอบครัวอะไรเงี้ย จะกินอาหารด้วยกันนะครับ จะเน้นการกินแบบ มีจานเยอะๆแล้วก็กินด้วยกันนะครับ แบบ มีแบบนั้น กินแบบช้อนกลางไม่สามารถข้ามแขนของคนอื่นได้อย่างเงี้ย ก็เลยตกใจมากตอนแรกครับ ที่แบบกินกับคนไทยแล้วมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่า ก็ค่อนข้างตอนแรกอะ เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก ชอบกินจานใครจานมันตลอด คือแล้วก็อยากจะอาหารเนี้ยก็อยากให้เอาไว้กับตัวเองแหละไม่ได้อยากจะแชร์ไม่ได้อยากจะแบบกินแบบนั้น แต่พออยู่ไทยสักพักใหญ่ละ ชินแล้วแล้วอยากชอบกินแบบนั้นมากกว่ามันแบบสนิทกว่าเราจะได้แบบกินกับคนอื่น ได้ enjoy กับอาหารกับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ย มันดีกว่า 3นะครับก็ต้องเป็นอากาศร้อนอบอ้าวแน่นอน คือผมจำได้เนี่ยตอนที่เดินออกจากสนามบินครั้งแรก แล้วก็เจอกับความร้อนอบอ้าวแบบไม่เหมือนไม่เคยเจอในชีวิต เหมือนหายใจไม่ออกเหมือนเหงื่อจะไหล แต่ ขนาดอยู่ไทยมาก็2 ปีครึ่งแล้ว ก็ยังไม่ชิน ก็แค่พยายามหลบแดดเยอะๆเหมือนคนไทยนี่แหละ แล้วผมก็เรียนรู้แล้วว่าถ้าจะไปข้างนอกแบบหน้าร้อนอย่างเงี้ย ไปตลาดอย่างเงี้ย ก็เราสามารถพกพัดลมจิ๋วไปด้วยอย่างเงี้ยก็ได้ มันก็เรื่องปกติ ขนาดเห็นคนแบบว่าถือร่มแบบที่จะแบบว่าหลบแดดอย่างเงี้ยก็มี มันก็เป็นเรื่องปกติ คือเห็นฝรั่งเยอะๆเขาก็แบบชอบเดินตากแดดอย่างเงี้ย <laughs> มันก็แบบเป็นเรื่องแปลกแล้วว่าทำไมจะอยากไปอยู่ในอากาศแบบเนี้ยทำไมจะอยากไปโดนแดดขนาดนั้น มันร้อนมาก ร้อนแบบชิบหายเลย <laughs> ไม่เอา 4นะครับ ก็คือที่ฉีดตูดว่าใส่ฉีดตูดนั่นแหละครับ คือตั้งแต่มาไทยเนี่ย ผมก็ไม่มีทางกลับไป ใช้ทิชชู่อีกต่อไป คือผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมประเทศผมไม่ได้ใช้ที่ฉีดตูด คือมันสกปรกมาก คือมันเป็น feel แบบว่าคิดดูว่าเรา มีนกขี้ใส่หัวเราอย่างเงี้ยใช่ไหม เราจะเอาผ้ามาเช็ดไหม ไม่น่า เราคงกลับบ้านแล้วก็ใช้แชมพูแล้วก็สระผมเลย ไม่ใช่หรอ มันเป็นความรู้สึกเดียวกันทำไมเวลาเราไม่อยากพูดถึงเลยนะมันโอเคเรื่องเริ่มสกปรกแต่ว่าคือที่ฉีดตูดมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากแล้วผมก็รู้ว่าประเทศอื่นในเอเชียก็มีเหมือนกันแต่ว่าประเทศนี้คือครั้งแรกที่ผมเจอมันก็คือที่นี่แล้วตั้งแต่เจอ ไม่สามารถกลับไปใช้ทิชชู่อีกต่อไปมันสกปรกมาก ผมก็สงสารประเทศผมจริงๆที่ไม่ได้เจอสิ่งนี้หรือว่าเขาเจอแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมใช้อ่ะทำไม 5รถไฟในกรุงเทพ BTS คือถ้าจะเปรียบเทียบกับรถไฟในเมืองหลวงของอังกฤษลอนดอนใช่ไหม คือมันอยู่ในคนละมิติกันจริงๆแม้ว่าเราจะพูดถึงความปลอดภัยความสะดวกสบายหรือว่ามันจะมาตรงเวลาหรือเปล่า คือไทยเอาชนะทุกเรื่องเลยจริงๆทุกครั้งที่ไปขึ้นรถไฟใต้ดินที่ลอนดอนมันไม่สะอาด มันโดนเบียดแล้วคนก็ไม่มีมารยาทจริงๆคือแบบว่าคนก็เล่นโทรศัพท์เสียงดังมีแบบพวกวัยรุ่นแบบ เสียงดังด้วยแบบตะโกนกันเนี้ยมันแบบ เป็นอะไรทำให้ทำตัวดีๆไม่ได้หรอ อยู่ในที่สาธารณะ คือก็ต้องนึกถึงคนอื่นด้วยอย่างเงี้ย แล้วอันนี้น่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมด้วยแบบของประเทศไทยแต่ว่า คนไทยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ คือมันก็มีบางคนที่อาจจะเสียงดังนิดนึงหรือว่าเปิดเสียงในโทรศัพท์ก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนส่วนใหญ่นะ ก็นิสัยดีแล้วก็มีมารยาทก็นึกถึงคนอื่นนั่นแหละที่อยู่ในขบวนรถไฟกับเราอะ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาทำดีคือเขามีการพัฒนาตลอดด้วยคือเขากำลังสร้างใหม่ๆตลอดสร้างสายใหม่เนี้ยของรถไฟ BTS มันก็มีการสร้างตลอดเหมือนเขาจะมีอันนั้นเป็นสาย อันนะน้ำเงินหรือว่าไม่ใช่น้ำเงินหรือว่าเหลืองจำไม่ได้แต่ว่าเขากำลังสร้างอยู่หรือมันจะเสร็จตอนปีหน้าประมาณปีหน้าหรืออีก2ปี จำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าจำถูกหรือเปล่าแต่ว่าเขากำลังสร้างตลอดคือลอนดอนเนี่ย พูดถึงลอนดอนเพราะว่าเป็นที่หนึ่งที่ผมเปรียบเทียบได้ คือเขาไม่ได้สร้างอะไรใหม่มา50-60 ปีได้แล้วมั้ง เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้แล้วเขาไม่ได้ renovate เขาไม่ได้ทำอะไรกับมันหลายปีแล้ว แน่นอนว่ามันมีเรื่องอื่นที่ผมตกใจเหมือนกันแล้วส่วนมากก็เป็นเรื่องที่ผมตกใจในแง่บวกนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจเรื่องอื่นที่ผมตกใจหรือว่าคิดยังไงกับเมืองไทยนะครับก็ฝาก คอมเมนต์ข้างล่างนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งนะครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้านะครับ